รุ่งเรืองในชีวิตได้อย่างแน่นอน และครูเชื่อมั่นว่าพวกเราจะเป็นแบบอย่างที่ดี ให้แก่รุ่นน้องศิลปศาสตร์ ให้แก่นักศึกษาธรรมศาสตร์ และเป็นหลักที่สำคัญของสังคม และครอบครัว ครูภาคภูมิใจในตัวศิษย์ทุกคน และครูเชื่อว่าครูทุกคนที่นั่งอยู่ณที่นี้ มีความภาคภูมิใจในตัวผู้คุณทุกคน และเรามีความยินดีที่เรามีศิษย์ที่ดีเช่นนี้ สุดท้ายนี้ครูขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกศาสนาที่นักศึกษาเคารพนับถือ โปรดคุ้มครองพิทักษ์รักษาดลบันดาลให้ลูกศิษย์ที่รักของครู ประสบความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในศิลปวิทยาการและในชีวิตทุกประการ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรสุปานีทับทองท่านหัวหน้าภาควิชาภาษาไทยครับ ในลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคณาจารย์และนักศึกษา ร่วมร้องเพลงพระราชนิพนธ์ยูงทองร่วมกันครับ
ขอให้เพื่อนนักศึกษาทุกท่านนั่งลงค่ะ
เสียงหวานนะครับ ยิ้มสวย ไม่เซตอัพ
ขณะนี้นะคะพิธีไหว้ครูประจำคณะศิลปศาสตร์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของเรานะคะ ก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว
ในโอกาสนี้นะครับเพื่อนๆนักศึกษาก็สามารถนำดอกไม้นะครับมามอบและกราบขอพรแด่ อาจารย์นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลในการศึกษาต่อไปครับ เราทั้งสองคนในนามของคณะผู้จัดงานไหว้ครูคณะศิลปศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต้องขอขอบคุณท่านคณบดีและท่านคณาจารย์ทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมพิธีในวันนี้ครับ
และขอขอบคุณเพื่อนนักศึกษาทุกท่านนะคะ ที่พร้อมใจกันมาร่วมรำลึกพระคุณครูในวันนี้ค่ะ ตลอดจนผู้จัดงานทุกท่านนะคะ ที่ทำให้บรรยากาศอันอบอุ่นในวันนี้ ได้เกิดขึ้นอย่างน่าประทับใจ ขอขอบพระคุณค่ะ
ในวันนี้กระผมนายธนกฤษ โนสกุล นักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ชั้นปีที่สี่ภาควิชาภาษาอังกฤษ
และดิฉัน นางสาวปทิตาแสนติวิทย์ นักศึกษาชั้นปีที่สี่ ภาควิชาภาษาอังกฤษ ขอลาทุกท่านไปในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ